เวลาเราพูดถึงการกำเนิดของโทรทัศน์ในเมืองไทยเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือเครื่องมือชิ้นใหม่นะ แต่มันคือเรื่องราวของการเกิดพลังทางวัฒนธรรม ที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าสังคมไทยไปเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องราวที่ว่านี้กัน มีคำถามชวนคิดกันเล่นๆครับว่า เรื่องราวแรกเลยที่คนไทยได้ดูผ่านจอแก้วเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันแน่ คำตอบนี่อาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยนะครับ คือละครเรื่องแรกของประเทศเราเนี่ยไม่ได้พูดถึงประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ แต่กลับพูดถึงสิทธิในการตัดสินใจชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ แน่นอนครับก่อนที่จะมีละครได้เนี่ย มันก็ต้องมีสถานีโทรทัศน์ซะก่อน ซึ่งจุดเริ่มต้นทั้งหมดนี่ต้องบอกว่ามาจากวิสัยทัศน์ทางการเมือง ที่ต้องการผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าเลยล่ะครับ คือต้องนึกภาพตามนะครับว่าช่วงนั้นเนี่ยโลกกำลังแบ่งขั้วกันอยู่ รัฐบาลไทยในตอนนั้นก็เลยเชื่อว่าการมี television มันจะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้โลกเห็นเลยว่าเฮ้ย ประเทศไทยเราเจริญนะ ทัดเทียมนานาชาติ นี่แหละครับคือแรงผลักดันหลักๆ เลยที่ทำให้โครงการสื่อใหม่ที่แพงสุดๆ ในยุคนั้นเกิดขึ้นมาได้ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือการเลือกที่ตั้งเนี่ยแหละครับ คือการเอาเสาส่งสัญญาณที่เป็นตัวแทนของโลกสมัยใหม่ ไปตั้งไว้ในพื้นที่ของวังบางขุนพรหมที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกยุคเก่า มันเหมือนการปะทะกันของยุคสมัยที่เห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับ เป็นภาพสะท้อนสังคมไทยในยุคเปลี่ยนผ่านที่น่าทึ่งจริง เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ไม่ใช่แค่วันแรกที่สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง สี่ บางขุนพรหมออกอากาศนะครับ แต่มันคือการประกาศให้รู้ทั่วกันเลยว่า สื่อชนิดใหม่นี้คือเครื่องมือของรัฐชาติสมัยใหม่ เอาละครับเรามาดูกันต่อว่าแล้วใครกันล่ะคือคนกลุ่มที่เปลี่ยนวิสัยทัศน์ระดับชาติที่ว่านี้ ให้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ ทั้งๆที่มีอุปสรรคเต็มไปหมด การสร้างสถานีโทรทัศน์ในยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเงินทุนสูงมากมาก ยี่สิบ ล้านบาทในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นี่คือมหาศาลนะครับ แล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังมองว่ามันเป็นของฟุ่มเฟือย เป็นเรื่องไกลตัว แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือทุกอย่างต้องสดเท่านั้นครับ เพราะมันยังไม่มีเทปบันทึกภาพ และนี่คือโฉมหน้าของทีมงานคนสำคัญบางท่านที่เป็นเหมือนหัวเรือใหญ่ของโทรทัศน์ไทยยุคแรกเลยครับ แต่ละท่านเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้บริหารหรือช่างเทคนิคนะครับ แต่คือศิลปิน คือนักสร้างสรรค์ตัวจริงเลย ทุกคนทำงานใต้ความกดดันที่หนักหนาสาหัสมาก เพื่อสร้างสิ่งที่คนไทยไม่เคยเห็นมาก่อน ให้มันเกิดขึ้นจริงบนจอแก้วให้ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกคำพูด ทุกการเคลื่อนไหว ทุกฉากที่เห็นบนจอ คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ณ วินาทีนั้นเลย ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวหรือถ่ายใหม่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันสร้างความกดดันมหาศาลกับทีมงานทุกคนจริง ๆ และจากความท้าทายทั้งหมดที่ว่ามา ก็นำมาสู่ผลงานชิ้นโบแดง ที่เป็นเหมือนการปฏิวัติวงการเลยครับ นั่นก็คือ ละครโทรทัศน์เรื่องแรกของไทย แค่การที่ไม่ได้หยิบเอาบทละครเวทีมาถ่ายทอด แต่เป็นการเขียนเรื่องขึ้นมาใหม่เพื่อสื่อทีวีโดยเฉพาะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการปฏิวัติแล้วนะครับ ละครเรื่องนี้ได้วางรากฐานการเล่าเรื่องผ่านจอแก้วให้กับประเทศไทยเลยก็ว่าได้ และนี่ครับคือแก่นของเรื่องที่ต้องบอกว่าทรงพลังและก้าวหน้ามากๆสำหรับสังคมไทยในยุค สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าๆมันคือการประกาศแนวคิดเฟมินิสต์ผ่านสื่อกระแสหลักเป็นครั้งแรก ๆ ของประเทศเลย ละครเรื่องนี้เลยไม่ได้ให้แค่ความบันเทิงนะครับ แต่มันคือการโยนคำถามใหญ่ๆ ใส่สังคมทำให้คนดูได้คิดถึงการปะทะกันระหว่างค่านิยมเก่า กับแนวคิดใหม่ที่กำลังถาโถมเข้ามาในสังคมไทยตอนนั้น เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาดูกันว่าจากจุดเริ่มต้นที่กล้าหาญขนาดนั้น โทรทัศน์ไทยได้เดินทางและเติบโตมาอย่างไรจนถึงทุกวันนี้ คือหลังจากที่ละครเรื่องแรกประสบความสำเร็จเนี่ย ช่องสี่บางขุนพรหมก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มีการผลิตรายการที่หลากหลายขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย ไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงจากวงดนตรีระดับตำนานอย่างสุนทราภรณ์ เกมโชว์ทายปัญหาอย่างผะหมี่ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็แน่นอนครับ รายการข่าวสาร และภาพนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับว่า โทรทัศน์ได้ทำหน้าที่เชื่อมประเทศไทยเข้ากับประวัติศาสตร์โลกได้ยังไง การที่คนไทยได้เห็นภาพนีลอาร์มสตรองก้าวเท้าลงบนดวงจันทร์ พร้อม ๆ กับคนทั้งโลกเนี่ย ถือเป็นปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนโลกทัศน์ของคนในยุคนั้นไปเลย จากจุดเริ่มต้นวันนั้น โทรทัศน์ไทยก็เดินทางผ่านยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงมาตลอดเลยนะครับ จากภาพขาวดำสู่ความมหัศจรรย์ของทีวีสี ที่ทำให้โลกบนจอดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที จากนั้นก็เดินทางมาสู่ยุคดิจิทัลที่เราคุ้นเคยกันดี ตัวสถานีเองก็เปลี่ยนจากช่อง สี่ บางขุนพรหมมาเป็นช่อง เก้า อสมท แต่ละจุดบนไทม์ไลน์นี้มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเทคโนโลยีนะครับ แต่มันคือบันทึกว่าสื่อนี้ได้เติบโตไปพร้อม ๆ กับสังคมไทยอย่างไร มรดกที่สำคัญที่สุดจากละครเรื่องสุญานีไม่ยอมแต่งงาน อาจจะไม่ใช่แค่การเป็นเรื่องแรกนะครับ แต่คือความกล้าที่จะตั้งคำถามกับสังคม ซึ่งนั่นก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองในวันนี้เหมือนกันว่า แล้วสื่อในมือของเรากำลังทำหน้าที่นั้นอยู่หรือเปล่า